กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะดิฉันสุภัตราประคองวงศ์นะคะนำเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์นะคะมาฝากท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะที่เราจะได้พลังบวก จาก คุณหมอปิตินะคะพลังวชิรา แค่เข้ามาในสตูนะคะพลังเพิ่มอย่างชนิดที่ว่าเราเออรู้สึกเพลงแรกนี่จะต้องถามแล้วว่าเหนื่อยใช่ไหมนะคะ คุณนิชาบอกว่าแค่ร้อนก็เหนื่อยแล้วเอาสวัสดีกันก่อนนะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์หมอค่
หมอค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
แค่ร้อนก็เหนื่อยแล้วจริงๆค่ะ ทุกวันนี้โลกต่างๆ
ค่ะ
โลกของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่มากระทบจิตใจนี้ บางทีก็ทำให้เหนื่อยมากเหมือนกัน
อือหือ
เหนื่อยมากเหนื่อยน้อย อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ก็ไม่ว่าเรื่องใดที่ทำให้เราเหนื่อย นิชาเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการจัดการความเหนื่อย ที่แตกต่างกันไปนะคะ เรียนถามขออนุญาตยิงคำถามตรงนี้ดีกว่า ถ้าอาจารย์หมอเหนื่อยปุ๊บเนี่ย
ได้ เหนื่อยปุ๊บอ่ะ
ไม่อยากทายเลยอะ
ดูหน้าไม่เคยเห็นอาจารย์เหนื่อยเลยนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยทำยังไงเหรออืม
เหนื่อยทำยังไงคะ
ค่ะ
เหนื่อยก็พัก
อ๋อ เหนื่อยก็พัก
อ่าเหมือนกับเพลงอ่ะเหนื่อยก็ต้องพัก
เหนื่อยก็พัก
ค่ะ
เหนื่อยต้องพักก่อน
อือหือ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะเพราะว่าถ้าเราเหนื่อยแล้วเราไปฝืนเนี่ย งานมันไม่ไป
ค่ะ
นะงานมันไม่ไปเหมือนกับว่าผมเคยเขียนหนังสือ
อืม ค่ะ
เคยแต่งหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับ electron microscope โอ้มันยากมากเลยนะมันไม่ได้ยากมันเป็นหนังสือใหม่ซึ่งเรา ไม่สามารถจะอ้างอิงใครได้ เวลาเขียนเนี่ยก็ บางครั้งใช้เวลาเขียน
ค่ะ
เขียนหลายชั่วโมงค่อยๆเขียนไปเขียนไปแต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหว เดี๋ยวแล้วเราเคยฝืนเคยฝืนปรากฏว่ามันไม่ออก
คิดไม่ออกอย่างนี้ไหมคะ
คิดไม่ออกมันไปต่อไม่ได้มันต้องมันต้องกลับไปนอน แล้วหยุดไป
อืม
หยุดไปอาจจะวันสองวันสามวัน แล้วกลับมาเออมันมีพลังขึ้นมาอีกนะสมองมันปลอดโปร่งแล้วมันเขียนได้ก็เลย
อืมค่ะ
เป็นเทคนิคนะอันนี้เป็นตอนอันนั้นตอนตอนนั้นจำได้ว่าสมัยอายุประมาณสัก สี่สิบต้นๆเราเขียนหนังสือเพราะนั้นยังมีพลังเยอะแต่พลังสมองมันไม่ไป
อืม
นะพลังร่างกายยังมีเพราะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่แต่ตอนนี้แต่มันไม่ไปจริงๆไม่ไปจริงฝืนเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยพักพักเสร็จแล้วมันก็ เขียนได้แล้วก็จะทำ จะทำแบบนี้เรื่อยๆ
อืมค่ะ
จะใช้เทคนิคแบบนี้เรื่อยๆแล้วในที่สุดหนังสือก็จบ เป็นเล่มโดยสมบูรณ์แต่ไม่มีในนี้นะ
อืม
อ๋อ
ไม่มีเพราะว่า
แต่พอมองย้อนกลับไปถ้าฝืนวันนั้นยังไงก็ไม่เสร็จ
ถ้าฝืนไม่ได้ไม่ได้
อืม
อันนี้มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับภาวะสมองเราหรือว่าร่างกายเรามันมันอ่อนเพลียจริงๆค่ะอาจารย์
ก็ คือ ร่างกายเราอาจจะไม่เพลียนะ เพราะว่าบางครั้งเราเขียนเราเราเขียนไม่กี่ชั่วโมง แต่หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้ความคิดมากเลย
อืม ค่ะ
ความคิดมากแล้วมันไม่ไปอ่ะไม่ไปมันก็เลยบล็อกพอมันบล็อกเราฝืนยังไงเนี่ยเหมือนกับวงจรกระแสประสาทเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้มันไม่มีสมองมันไม่แล่น
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะสมองเราเนี่ยมันจะต้องอาศัย neurotransmitter ในการช่วยให้เกิด circuit
ค่ะ
แต่อันนี้มันมันเหมือนกับว่ามีอะไรไปบล็อกมันเราก็คิดไม่ออกพอคิดไม่ออกเราก็ต้องหยุด
เหมือนกับใช้จนเพลียจนเขาก็เหนื่อยล้าแล้วเหมือนกันแบบนั้นไหมคะ
ใช้จนเพลียใช้ทุกคนเนี่ยผมว่า
อืม
เราถ้าเกิดเพลียนี่อย่าฝืนนะ
ค่ะ
ให้พักพักได้ก็พักหลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย
อืม
ถ้าคนไหนหลับได้นอนหลับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่แก่เร็วขณะเดียวกันสมองมันจะปรับฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายเลยนะก็ถึงบอกงานหลักของ
อืม
anti aging นะก็คือกินต้องพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมกินผัก
ค่ะ มีประโยชน์
ค่ะ
กินเน้นผักเน้น complex carbohydrate มีเส้นใยนะ
ค่ะ
คราวนี้เส้นใยเนี่ยเป็นของดีเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายช่วยให้ช่วยเป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ลำไส้นี่มันสร้างวิตามินสร้างฮอร์โมนในร่างกายช่วยในเรื่องการนอนหลับด้วยนะกินนอนนะอันนี้กินไปแล้วนอนก็ต้องนอนให้หลับสำคัญมากเลยถ้าเราจะถ้าเราอายุไม่ยืนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยคนนั้นเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับ
นอนนอนไม่ค่อยหลับไม่พอบางคนทำงานดึกด้วยนอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนกับเวลาที่ควรที่จะนอนอย่าง growth hormone จะหลั่งแล้วก็ซ่อมแซมร่างกายเขาก็ไม่ได้ตรงนั้นไงคะ
เขาก็ไม่ได้ตรงนั้นเขาเขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตมันเปลี่ยนแปลงมันเสียไปเพราะนอนนี่สำคัญมากเลยคนเราเนี่ยจะต้องนอนถ้าสมมติเรานอนได้เป็นปกติก็ดีอ่ะเช่นนอนสิบโมงตื่นหกโมงเช้า
ค่ะ
อืม
มันก็ดีเพราะว่าการนอนเนี่ยมันก็จะมันเป็นการฟื้นฟูฟื้นฟูด้วยใช่ไหมการนอนนี่มันมีสองแบบเริ่มแรกจาก
ค่ะ
non-REM เคยไม่ไม่ทราบเคยได้ยินกันไหมไม่เคยได้ยินนะเขาจะมีสองแบบ non-REM sleep กับ REM sleep non-REM sleep นี่มันก็จะแบ่งเป็นสี่ stage สี่ระยะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
หนึ่ง สองนี่เป็น stage หลับตื้นๆและสาม
โอ้หลับตื้น
สี่เป็น stage หลับลึก
อืม
นะ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยหรือหลับแล้วหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยมันจะอยู่ในแค่ non-REM stage หนึ่งกับ stage สองแต่ไม่ลงมาใน
อืม ค่ะ
stage สาม stage สี่
อืม
แล้วพอจาก non-REM นี่มันก็จะต่อไปที่เป็นที่ REM sleep
อืม
การนอน REM sleep เนี่ยมัน